ครับตอนนี้เราก็อยู่บนสะพาน ติลสุลานนท์นะครับท่านผู้ชมระหว่าง บรรยากาศวิวสองข้างทางนะครับเหมาะขนาดเลยนะครับเจอแต่น้ำทะเล เจอแต่น้ำทะเล นะครับข้างหน้าก็มีเขาโดดเด่นตะการตา นะ ใช่ สะพานติลสุลานนท์ ตรงโน้นมันเป็นโดมอะไรก็ไม่รู้นะนอนโดมขาวๆเนาะ
ไบค์เกอร์ ตะลอนไปทั่ว
เนี่ย บ้านอ่าวทราย นะครับ เขากุดวัดเขาบ่อ น้ำเคียงดินอ๋อตรงนี้เหรอที่เขาเรียกว่าน้ำเคียงดิน ดินเคียงน้ำสิสิเนาะ ตรงนี้ก็เป็นจุด พักผ่อนตอนเย็นๆบรรยากาศดีๆ ตรงนี้ก็สะพานติลสุลานนท์เหมือนกันนะครับ แต่ที่แน่ตรงนั้นมันคือโดมอะไรอ่ะ เนาะ
สงขลา หาดใหญ่ จะนะ ปัตตานี
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ถึงที่อำเภอจะนะนะครับ ก็ทั้งหมดจากพัทยามาใส่น้ำมันที่นี่ก็พันเท่าไหร่นะกบ พันแปดร้อยสิบบาทนะครับ จากพัทยามาถึงจะนะนะครับ ตอนนี้น้ำมันเต็มถังแล้วนะครับ เราก็ยังจะมุ่งหน้าต่อไปนะครับตอนนี้บ่ายสองโมงนะครับอยู่ที่อำเภอจะนะและเราจะไปลุ้นกันนะครับว่าเราจะไปถึงปลายทางที่เบตง กี่โมงนะครับ ลุยต่อครับ หอนใบหอนเงา หอนฮุกคือ ปัตตานี อำเภอเทพา
ตอนนี้เราก็ขับรถมาถึงสามแยกแล้วนะครับ สามแยกอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับ เดี๋ยวเราก็เลี้ยวขวาได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเบาแจ็คกับอีแม่นะครับขับรถมาตั้งแต่พัทยามาถึงณตอนนี้นะครับยังบ่ได้เจอฝนเลยสักเม็ดนะครับท่านผู้ชมฝนไม่ตกครับ ครับตอนนี้เบาแจ็คก็เรียกนะครับโดนเรียกนะครับโดนเรียกเพื่อตรวจสอบนะครับเพราะว่าเบาแจ็คอ่าหอบสัมภาระเพียบเลยนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ ไปไอเวงครับ
เอายังไงก็ได้นะครับครับผม
ครับ ปิดปิดรถเปล่าครับ
ดับเครื่องก่อนนะครับ ขออนุญาตลงลงจากรถได้ไหมครับผม
ได้ได้ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะล้ม เพราะเพราะมันหนัก <laughs> แล้วผมตัวเล็กด้วย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ อ่า
นี่นี่จะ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 เป็นอะไรครับผม
อันนี้พวกพวกเต็นท์ครับ กางเต็นท์นะครับ
อ๋อกางเต็นท์เนี่ยมาจากไหนครับผม
ครับ อันนี้ผมมาจากชลบุรีครับ
ชลบุรีขออนุญาตดูแจ้งบัตรด้วยครับผม
ได้ได้
ครับเจ้าหน้าที่ก็ขอดูเอกสารของเรานะครับบัตรประชาชนเนี่ยประมาณเนี่ยครับแล้วก็เรื่องการฉีดวัคซีนนะครับเราฉีดมาหรือเปล่าก่อนที่เราจะเข้าเมืองนะครับอ่าเข้ามาที่ที่ต่างแดนนะครับต่างถิ่นนะครับเราก็ต้องเอาเอกสารเอกสารยืนยันว่าเราทำถูกต้องนะครับ
ครับ
เออ อ๋ออยู่บางละมุง
ครับ พัทยา
อ๋อพอดีผมก็เคยเป็นทหารอยู่ที่นั่นครับ
อ๋อ
อ๋ออยู่กัน
ผมมาที่นี่ครั้งนี้ครั้งที่สอง ครั้งแรกมาไอเวงเขาปิด
อ๋อตอน
ครับ
ตอนนี้เขาปิดยัง
ช่องนี้เลยค่ะไบเกอร์ตลอนไป
เปิดอยู่นะ
ติดตามติดตามผมด้วยเด้อ
เป็นอะไร
<laughs> ครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับผม
ครับ โอเคปะ ครับ ครับ ขอบคุณครับ ตัวเลขด้วยผมต้องระวังเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
โอ้ยหนักนะรถนี้
<laughs> มันหนักถ้าล้มแล้วยกไม่ไหวคนเดียว
โอ้
<laughs> ต้องสามสามคนสี่คน
โอ้ยมาจากชลบุรี
<laughs> มาอยู่ที่ใจ ผมล้มสามครั้งแล้วครับ จอดอย่างนี้แหละ จอดอย่างนี้จนแฟนผมกลัว
ล้มที่สปันไปล้มที่น่าน
แต่ขับขับนี่มันไม่ล้ม <laughs> มันมาล้มตรงที่ว่าไอ้ขาตั้งมันเตี้ย
อะไร จอดเวลาจอดนะ
ครับ
ใช่ใช่
คนติดตามเรื่อยๆช่วงนี้ครับ อ่ะอ่ะเธอ โอเคนะ ขอบคุณครับ
ไหวไหม
<laughs> มี โอเคครับ ครับ ช่องด่านตรวจนะครับ
ครับสำหรับเพื่อนๆหรือนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าจะมาเที่ยวภาคใต้นะครับ ก็คอยเตรียมอ่าเตรียมเอกสารให้ครบนะครับอ่าเรื่องฉีดวัคซีนก็ให้ครบนะครับ มาเราจะได้มาได้เที่ยวได้เต็มที่เลยนะครับ
ศูนย์เทศบาลยะลา เออยะหา <laughs> ตาอ่านว่ายะนะยะลาเฉยยะหา อันนี้ก็คือ ชุมชน อ่าคนยะหา เบตง ไปไปเบตงร้อยสามสิบสองเหลืออีก ก็เจอประมาณเนี้ย เบตงอีกร้อยสามสิบสองตอนนี้สามโมง สามสิบเจ็ดนาทีก็ประมาณถ้ำกระแซงเขื่อนบางลานทะเลหมอกไอยเวง
เดี๋ยวเรื่องค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันรถค่ากินค่าที่พักนะครับ เดี๋ยวบอกแจ็คก็จะบอกให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะให้ฟังนะว่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่จบทริปเที่ยวใต้นี้นะครับ
เขาสวยงาม
คอยติดตามชมนะครับ
ยะลาเบตงเลี้ยวขวา ป้ายนะครับยินดีต้อนรับนะครับ ครับตอนนี้เราก็ขับมาตรงสะพานนะครับสะพาน อะไรนะภาษาอะไรเซเซนี่แหละคือเขื่อน เขื่อนบางลางนะครับ นู่นเห็นไหมครับเนาะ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  บ่าวแจ็คกำลังจะไปอ่าอุโมงค์ปิยมิตรนะครับที่เบตงนะครับ ก็จะข้ามสะพานตรงนี้ก่อน ตรงซ้ายนี้ที่ราชการก็ปิดอยู่นะครับ เขาเปิดเป็นเวลาไม่ใช่เหรอนะ นี่ครับ ครับท่านผู้ชมบ่าวแจ้งมาถึงที่ สะพานบางลานแล้วนะครับ เบตงนะครับท่านผู้ชม ก็เลยพาอีแม่มา แวะพักสักแป๊บหนึ่งนะครับ นั่นอีแม่กำลังคุยกับหลานอีกแล้ว นี่ครับบรรยากาศนะครับก็มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะครับก็มาจอดมาถ่ายรูปเหมือนบ่าวแจ็คนี่แหละ สวยไหม สวยนะ แต่ตรงนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงไม่นิดนึงอะเต็มๆเลยครับแต่สวยครับเนี่ย แต่ตรงนี้สวย ตรงนี้สวยข้ามสะพานตรงนี้นิดนึง เนี่ย ก๊อบ ก๊อบ อ่ะ นี่ สวยได้ข้างบนอย่าไปกางเต็นท์จังเลยอะ ขับรถไปที่อุโมงค์เบตงนะครับ ตอนแรกเราออกมาตรงนี้ นี่ขายดอกไม้ ครับตอนนี้เวลาห้าโมงยี่สิบนาทีนะครับอำเภอเบตงอีกห้าสิบกิโลนะครับ ถนนอ่าสกายวอล์กไอเวงก็มาทางนี้เลยนะครับ เบตงสิบเจ็ด กิโล
สำหรับทริปนี้นะครับบ่าวแจ็คก็ขับขี่ยืนพื้นประมาณหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยซาวนะครับ ประมาณนะครับขับขี่สบายๆนะครับบ่มีปัญหาอย่างนะครับ
ครับตอนนี้เราก็เข้ามาในเมืองเบตงแล้วนะครับเข้ามาตอนหกโมงสามสิบแปดนาที พอดีแวะถ่ายรูปโอเคเบตงกับอีแม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะจะเข้าไปที่อุโมงค์เลยนะครับขับไปดู ได้เวลาว่าอ่าไปดูแสงสีครับ แต่มันลุ้นกันนะครับว่าเขาจะเปิดให้หรือเปล่านะวันนี้นะ คอยติดตามนะครับนี่แหละครับคือบ้านเมืองของเบตง ซุ้มเขียนว่า ขอต้อนรับสู่เบตง ใต้สุดแดนสยาม เดี๋ยวป้ายเดี๋ยวบอแจ็คจะไป อาจจะไปพรุ่งนี้นะครับ วันนี้คงไปไม่ทันนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่ค่อยดูนู่นนะครับตรงไปนู่นก็ ถ้ำเลยนะครับอุโมงค์ครับ อันนั้นก็คือหอนาฬิกานะครับ ไม่เปิดอีกแล้วเหรอ เออเปิดเปิดทำแล้วฮะ เปิดหรือเปล่า นั่นไง เออยังปิดอยู่ ในโรงแรมที่พักอะเข้าไปป่ะ โรงแรมไง ถ้าไหนบอกว่าตอนนั้นเขาบอกว่าเปิดแล้ว เนี่ยนะ เดี๋ยวนะ ถ่ายยังยัง ให้เธอถือกัน เน้นถ่ายถ่ายให้เธอกันนะ เอามานะ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยโรงแรมตรงนี้เราไปถามเขากันไหม พี่ถ่ายรูปเหรอ อ๋อ เข้าไปข้างในไง เดี๋ยวใช่เดิมถามเขาดู ห้องว่างไหม ชั้นสาม ครับคืนนี้ก็พักอยู่ที่นี่อีกแล้วนะครับ พักอยู่ที่นี่อีกแล้ว มาใกล้ๆอุโมงค์อะครับ พอดีพรุ่งนี้อุโมงค์เขาทำ เขาจัดงานก็เลย ไม่ได้เข้าไปและอีกอย่างเขาปรับปรุงด้วยเออมา รถรถก็เลยจอดข้างใน ข้างในนะครับ เนี่ยครับ อยู่ อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆไอ้ อุโมงค์ เห็นปะ อุโมงค์ข้างบน โอเคป่ะ แค่นี้แหละเขามีงาน เขามีงานพรุ่งนี้หรือว่าอะไรนี่แหละก็เลยและอีกอย่างข้างในเขาก็ยังทำไฟตกแต่งไฟยังไม่เสร็จนะครับ ก็เลย ก็เลย ฟาว เลยฟาวไม่เป็นไรแต่บาเจ๊กจะออกไปเดินดูหอนาฬิกา หอนาฬิกาไปหาอะไรกินด้วย เอารถจอดไว้ที่โรงแรมนะครับนี่โรงแรมอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ยข้างบนเนี่ย เดินไป ถ้าเดินข้าม วันนั้นก็มีกินกินอะไรก่อนมา ตรงหอนาฬิกาดูหอนาฬิกาก่อนป่ะ ส้ม ตรงนี้อะไรท่านผู้ชมก็ดูเอานะเบาแจ็คอ่าเหนื่อยเหนื่อยขี้เกียจบรรยาย นี่ ตกร้อนร้อน ก๋วยเตี๋ยวก็มี ครับตอนนี้เบาแจ็คกินก๋วยเตี๋ยวก่อนกินก๋วยเตี๋ยวเห็นก๋วยเตี๋ยวของชอบเนาะ ก็เลยกินก๋วยเตี๋ยวเพราะที่นี่นะร้านเขาก็จะเริ่มทยอยทยอยเก็บประมาณสองทุ่มขึ้นไปอะครับคือเดี๋ยวถ้าเราเดินเพลินเดินเพลินเราจะไม่มีข้าวกินตอนเย็นเนาะ อืม มะพร้าวมะพร้าวหวานฟุกฟุก ลูกละยี่สิบบาท อืม พักพักอยู่ใกล้ไอ้อุโมงค์ตรงนี้เอาใกล้ๆอ่ะ ง่วงนอน พัทยาครับ ครับ เอามอไซค์
บิ๊กไบค์มา
ตรงนั้นเลยใกล้ๆอุโมงค์ ครับไปครับ โทษนะ เธอเดินตรงไหนกันตาม
ซื้อต้มเราละห้าสิบ
ท่านผู้ชม ดูตรงจุดบริเวณแถวๆเนี่ยนะครับสังเกตนะครับท่านผู้ชมสังเกตนะครับสายไฟอะครับเป็นที่อยู่ของนกหมดเลยนะครับนกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยดูดิ เต็มไปหมดเลยอะและเผลอๆนะเดินไปนะระวังขี้ใส่หัวนะ เยอะไปหมดเลยอะเนี่ยทุกมุมเลยดูดิดูดิ เนี่ย ไป บ่าวแจ๊กกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มเสร็จแล้วอ่ะ
โอ้โห
ก็ โอเคมันก็ถือว่าโอเค โอเคตรงนี้มันก็มุม นะ เออพอมะนาวขนมไงเธอกินนะเนี่ย เขาก็เอาผ้าปิดนะโอเคนะเขาทำจากบ้าน
ถือคอ
ออกตรงนี้ป่ะเนี่ย
เขาขายอะไร
ตรงนั้นเสื้อผ้า
ไม่ น้ำปั่นมะนาวปั่นอะไร
อ่า
โอเค
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปอยู่ ของขายทั่วไปนี่แหละครับ
อันหนึ่งใส่นมนะคะ
เอาป่ะ เอาของดอง เอา
เอาอะไรบ้าง
เอาอะไรอ่ะ ถุงเท่าไหร่อ่ะครับ
สิบห้าบาท แล้วยังไงองุ่นอ่ะใช่ไหม ไหนว่าองุ่นเนี่ยองุ่นเออฮะเอาให้เขาเทน้ำก่อน
องุ่นเหรอ เอาถุงหนึ่ง เอาถุงเดียวมั้ง
เอาถุงเดียวเหรอ มะม่วงมีป่ะมะม่วงอันนั้นไม่เปรี้ยวไม่ใช่เหรอเอาอันนี้ไป โอเคไหม
อ่ะอันนี้มะม่วง อ่าแค่นี้ครับ
โอ้ยนี่ไงมะม่วงเปรี้ยว
ไม่เอาแล้วอิ่มแล้ว